ไปฟังเลย สบายดีท่านผู้ชม มันนี้เมียเขามาปักสองนะทุกคนเขามาอย่างนะทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เขามาเอาของทุกคน ของไอายฝากมาจากเวียงจันทน์เนาะไอทองดำไอทองดำเป็นฝากไม้มาให้ทุกคน ไม้ที่เสียบกับโทรศัพท์เพิ่นเห็นเมียไปถ่ายคลิปมาไล่หม่องไล่บ่อนน่ะเสียงเมียเบาเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยฝากนี่มาให้ทุกคนเพิ่นเบิ่งเมียมาโดนเติบแหละเห็นว่าเออเสียงทางเมียก็สิเบาๆจักหน้อยเพิ่นก็ฝากมาให้โอ๊ย ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อไอ้ทองดำเนาะเพิ่นเป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงนำนะทุกคนก็ดีใจหลายที่เพิ่นเอามาให้ก็มื้อนี้ก็ได้มาเอาเลยเด้ออ้ายเด้อขอบขอบใจอ้ายหลายๆเนาะก็สิใส่ให้มันเต็มที่แล้วก็สิระมัดระวัง <laughs> ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆเดี๋ยวเมียก็จะพาไปเดินตลาดต่อนะทุกคน อันนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนนะจะเมื่อสากแบบสากยังไว้ก่อนเด้อ พาตลาดเก็บไว้ก่อน ยังลูก อะไรลูก <laughs> หาเรื่องเล็กน้อย
เด็กน้อยบ่เว้านำกะ ญาดเว้านำเขา
ไปซื้อยาทุกคน สิมาซื้อยา ซื้อยาให้จะได้แม่ สบายดี ยาอันนี้แพ็คหนึ่งห่อใหญ่ๆเท่าไหร่
ห่อใหญ่บ่
โดย
แปดสิบพันจ้ะ
เอาแปดสิบพันแล้ว
แม่มันขึ้นราคาอะไรจัง
เขาจะว่าเจ็ดสิบห้าพันเจ็ดสิบห้าพันก็ได้อะ ลดให้ราคาให้เจ็ดสิบห้าพัน
มันบ่ได้เด้ตะกี้ขายเจ็ดสิบห้าแต่นี่มันได้แต่แปดสิบ
ได้ ลดให้ห้าพันสี่ได้อยู่ ให้ซื้อน้ำสบอ
เอาซะเอาห่อเดียวบ่
ฮะโดย
เอาเอาสองเดียว
เอาเอาแฟนอยู่ใส่ เอามาซื้อมาเจ้าเรื่อยๆเดี๋ยวเบิร์ดก็มาซื้อมาอีก
เอาเก้าได้เลยพันให้
ฮะ
เอาเก้าเลยพันให้บ่
จ้า
ปกติเราขายแปดสิบเลย
แมนขอบใจหลายๆที่จะลดให้แล้วคอยหาเงิน หาเงินไปไว้ใส่เงินไว้ให้ เงินบุคคาหนึ่งห้าขางหนึ่งท่านผู้ชม อากาศร้อนร้อนเลยเนาะ
อืม
เอาหอแห้ง ยาผู้เฒ่ากินข้าวแซ่บ ผู้เฒ่ามากิน เวลากินแล้วมีเหือมีแห้งแล้ววะแล้วเรามากิน ไปเด้อ พูดแปลกๆกัน
ไป
แม่สาวไปขาย
แม่
แม่
แม่เพิ่นอยู่เฮือน
เออพอได้ลงมาขาย
บ่
พอได้มาอยู่เพื่อน
อ่าบ่บ่เพิ่นอยู่นา เพิ่นไปอันเลี้ยงงัว
เออ ดูเลยเนาะ
มาซื้อหยังเนี่ยนะ
มาหาอย่างนอนตลาด
บ่จื้อ
มาเจอดิใครแม่เต้ ไปไปไป
เออ
นี่คือหยัง แล้วมันมีแนวซื้อ
พัดหมี่ของเขา ไปกิน บ่กินอีกแล้ว
เออยังอยู่ตลาดสิ ยายพอแล้วนะ ไปอย่างสองใบเออ ยันหน้าแป้งไรส่งนะ
อหย่างนะเฮ้ย
ไปมาปลูกเลย
โอ้
เตาหอยขาย หาไปปลูกขาย โอ้ยอยากหายไอเดี๋ยวเราจะกิน
ยาแท้ๆไอ
ของไอนะ มาเหมือนแนวกินน้องอยากกิน คุณพี่ มาเท่าไหร่ ทุกคนมากินผักเด้อทุกคนมัดสองพันสองมัดห้าพันแล้วก็สองมัดเก้าบาท เอ้ยสามมัดเก้าบาท
ผักอีหยังอ่ะ
ผักปัง
นี่ได
แม่น
กินกับหยัง
เอาไปลวกกินกับแจ่ว เอาไปลวกกินกับแจ่วปลาแดกแต่
ออนไปก็เพื่อนสาวนะออนอ่ะออนว่ามากินผัก แล้วบัดนี้เพื่อนสาวนะซื้อผักออนก็บ่ฮู้ว่าไปซื้อผักอีหยังแปลก
ผักปัง อันนี้ไปกินกับตำบักหุ่ง
ๆมันคืออีหยังอีกแล้วนั่น หยิบหยิบไปจากผักอีหยัง กูจักหมด
เป็นซุปเปอร์อีกแล้วไง ผักซี่นะเฮ้ยผักซี่คืองามเลย
จะเอาผักชีบ่
จะได้ผักซี่กินกับลาบ มาให้ได้เขาได้เรื่อย สองพันสามอาหารว่า กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บแต่เอาบะไรเอามาเดียวพอละ
กินก็กินผู้เดียวดอกเนี้ยเอ้ย
แม่กินคนเดียวจ้า
เออจะเองว่างๆก็เองสิไปกินน้ำดอก
จ้าได้
แต่ว่าบ่เน้นผักนั่นนี่นะ
เออ จะเอามาใดดี เห็นไหม
เลือกอีกเลยทุกคนเลือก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 
จ้า งามใช้สัตว์เดี๋ยวบอก
ตัวนี้มันสั่น
อย่าเป็นคนลังเลปานนั้น
อ้าวราคาเท่าไหร่
สามพันหา
ผักคะถามผักคะ
เรือมาละพัน ก็จะพี่เด้อพี่น้อง
สามพันสิบพันเด้อค่ะเด้อ
บ่ทำไมเด้อสามโมงหาเด้อ
เอาบ่ค่ะอ่อนบ่
ไข่มดแดงเด้อ
ไข่มดแดงต้องเท่าไหร่
ฮะนี่สิบพันกีบ
เออไข่มดแดง อันนี้ก็สิบพัน
สิบเออ
ไข่หมดไปโซ่กินกันเอาซาพันแทนให้ในพื้นที่
เออ
เขาเจ้าไปแย่ยากได้ยังไงเขาเจ้าแถมหมดจับเขาเจ้ากับเพื่อแย่งยังให้แถมอยู่ได้
เออ แถมแล้วแถมแล้ว
วางกองไปเลยพี่น้อง พันไทย
บ่งาม
เก้าพันกับแปดสิบบาทจ้าจริงๆบางคนแปดสิบสำคัญมือเนาะ
เออ
มันเท่าไหร่เจ็ดสิบบอก
เด็ก
เก้าพันเนี่ยมันเท่าไหร่ ประมาณเจ็ดสิบอยู่แล้วเนาะ
เออเออลงนั่นแหละ
เจ็ดสิบบาท
ของมันนั่น ขอบใจนะมันมันมัน เงินเพิ่นก็ไล่สี่สิบเดี๋ยวนี้
สมหมูนะ สมหมูเนาะเออฮันว่าสมปลา
สี่สิบอยู่ว่าอะไรเดียวนี้
สองพัน
ห้าพัน
ป้าก็ต้มเป็น
คือซอย ต้มแล้วบ่ อืม สองละสิบ
เออสองละสิบ
แห้งได้จังว่ามันนวลเอาเงินน่ะแล้วแนว ลายมือเที่ยวบ่ได้ซื้อเด้
บ้า แมงแคงจิกเธอได้เคยกินอยู่บ่ แมงแคงจิกเธอได้ก็เอ้ย
สามสิบห้า
กินของแปลกๆเลยคนน่ะ
จ้า อุ้ยเธอเอ้ยของอันนี้น่ะ
คนผู้งามๆเลยกินของแปลกๆ
ของหายากเด้อเธอขนาดมีเงินยังบ่ได้กินเด้อบางเทื่อ
อ่าตั้งแต่เกิดมายังบ่ทันได้กินจักเทื่อ
ได้กินปีละ กูสิพาท่านผู้ชมอย่าง
โอ้โหสิพาลุยไปไกลแท้ ลุยอีกแล้วลุยอีกแล้ว
ระวังสละลูกเด้อ
ได้ขวด
อือ
สิบพันเฮ้ย
เออสิปัน
เอาแล้วกูจังถามนะบาท
ขายนะนิ่มนิ่มขายนะ
ภาคไปเทได้ตัวนี้
โอ้ย
เมาแต่ไข่มดแดงนะทุกคน
ไปซื้อหัว
เห็นไข่มดแดงนี่บ่ให้พลาด
ละลายลูกมึงไงพันอุ้ยเผ็ดละลายได้นะมึง ไปเลยอยากเผ็ดผม
ลูกมันเลยลืม วางเงินก่อน
ว่าโอ้ยตัวแตก
โอ้ยหัวคือว่าตายยังดีอยู่
ขอบใจนะ มาเด้อป้าป้าขยงกองละสิบนี่มาเด้
อ้าคนร้ายแฮงเลยท่านผู้ชม
อ
ย่างย่างยากเลยพอดีนี่
ไปเลยแซนกู
คนหลายแฮง
มามามาป้าเซ่ป้าเซ่
เอาวางอันนี้ไปเนาะ
เอ๊ะปลาใจนะเบิดอ่ะ สะออนไข่มดแดงนะ จะออนมันงาม บ้านมาไฟเท่าไหร่ ห้าพันกีบบ่มันหวานบ่ เอามาไฟไปไหนกินก่อน เอามาไฟไปไหนกิน
มากับพี่แอนซองเช้านี้กับอีหมอมนะ
มีเหนียนมีเกมี
เออ ฮ้อน ซื้อหมักไฟ
ซื้อมาไฟไปนั่งกินเล่นพี่น้อง
ไม่ได้มันมีสุก
บ่ มักมีกินมันหวานโพด
แดงกองหาพัน
บางแง่สมหรือบางแง่หวาน
พอดีกินแซ่บ
เออ
มังนี่เด้ไปซื้อซอยบ่แดงแดงกองหาพัน
นั่นแหละก็สุดแล้วเนาะทุกคน สุดแล้ว
มากินเลย
เมืองไหนค่ะ เมืองไหนค่ะไข่มดแดง
หน้าตาออกจะดีมากกินไข่หมด
โอ้ยเขากินกันจังซี่ละคุณพี่เอ้ย
บ่ต้องแก่บ่ต้องอ่อนมากเพราะว่าอยากได้หาวได้บัดนี้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นพาคู่เพิ่นมา
แซ่บใจนี่ว่าปกติว่ามันเน่านะ
พาคู่มานำมานี่
ข้างในเน่าหูขี่อยู่หู
ป้าท่านได้ก็เห็ดขนมครกพุ่นนะ โครกข้างในโอ้ยอยากเศร้าเป็นวัดจะไวๆเด้อนะอยากกินเด้เห็นหยังก็อยาก แม่ค้าก็ยิ้มไปเป้ยโอ้ย
เคินแล้วเว้ยเนาะ
เออ
ขนมโคกก็ได้
อ่าพี่น้องมาผิด ขายราคาถูกๆเด้อบ่ได้แพงกองหาพันกีบแม่นบ่ แม่นบ่ว่าซะ แม่นนะหาพันกีบ
ห้าพันกี่บาททีโต
อืม
ซื้อมะม่วงด้วยนาง
มักม่วงเท่าได้ไม่ใหญ่มักม่วงสุกหรือมักม่วงดิบ
ชุบ
เออ
ลวกเอาเอิ้งหลองกินกับข้าวแซ่บ
โดย
เขียด เขียดบ่ สาวพันมันน่ะ
<laughs> บัดนี้สามพัน
โดย
อุ้ยแต่
เอาบ่
บ่
มันหมันนะ
<laughs> เลย เออปลาอีหยังก็มีไข่มันบ่
ปลาเคาะปลาแห้ง
อืม
ปลาคด
ของของสดนะทุกคน ต้องขายของสด
เด้อซื้อมักตาลมักตาล
ขายอันนั้นไหมค่ะแต่ละคน
มาซื้อไข่มดแดงมาหน่อยล่ะเอ้ยทำนี่เด้อ
มักตาลเด้อ
มักตาลทงเท่าไดเนาะ
ทงละสิบพันกีบ
เออได้หลายนี่มักทงทงมักตาลสิบพันกีบเขาได้หลายทุกคนถ้าไปซื้อมันก็ได้หน่อยเดียวนะ
ซื้อซอยฮะแน่ลายได้เก่าตาสิบตาผู้ได้สิบพันนะ
นี่ เออ เอาซื้อซื้อมักตาลซอยลาวก็อีกกับพี่น้องเห็นมักตาลหลาย เดี๋ยวทุกคนจะบางคนเข้ามาใหม่อาจจะบ่ฮู้นะทุกคนว่าเมียวเดินตลาดใดเนาะนี่คือตลาดบ้านปักสองเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อทุกคน
กูถือสีหมากสีบอมน้อยนะหมอ เลยบ่อยากเว้า
เอามามามา
หยังเลยเดี๋ยวนี้นั่น
โกงไว้อย่าไปถิ่มเด้อบ่อมนั่นยังก็ได้เด้อ
อ้าวนี่กูมาบัตรสองร้อยสด
อืม
เจ้าของห่วงเด้
เด้อมีจะนู่นจะนี่
สะออนไข่มดแดงมาพี่น้อง
ไข่บดดอกบดแดง
สะออนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
คนจะไล่ไล่โอ๊ตบ้างบ้างมา สบายดี
สวัสดีท่านผู้ชม
นายอยู่นางย้ออยู่ทางหลังนี่
ฮ้อน ฮ้อนและหิวนอนง่วงแห้งหุนหวยหงุดหงิด
ว่าสิพาเพิ่นมาซื้อโทรศัพท์ทุกคนแต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งไว้ก่อนเนาะเวลาจะสิมาเอาเบิ่งโทรศัพท์ไว้ก่อน
เมื่อคืนนี่ก็ ขับรถเฉี่ยวรถเขา
อืม
อืม
ใจห่อนใจโฮนโพดโพ
เออ รถกับถลอกโปกเปิก
เมียวจะเปลี่ยนสื่อเพิ่นใหม่ว่าจากสาวสาวออนไม่จะไปเป็นสาวออนหลกลนเนาะทุกคนสาวออนหลกลนแล้วใจห่อนแห้ง ดังไฟสุมเสือง
มันหนหวย หงุดหงิดฝ่าวแล้วก็คือฝ่าวเลย
เออ ว้าฉันก็มัวจะตาย ฉันสิล่มก่อน เราหัวขวัญแล้วนะ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้เมียก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ อากาศร้อนแห้งเนาะทุกคน ไปไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมียหน่อยเด้อท่านผู้ชม ไปแล้วสบายดีโอ้ยเหือกระตา